เฮือผู้สาวท่าแขกมาเลยพี่น้อง จากพี่น้องไทยลาวเฮา เพิ่นได้ของมาขายได้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิได้หยังมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ว่าเพิ่นมีหยังหาบขึ้นมาเพิ่นมีหยังมาขายพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรพี่น้องเป็นตามม่วนบ่ สาวท่าแขกอยู่มาขายของอยู่ท่าอุเทน ตลาดนัดไทยลาว เพิ่นมีทุกวันจันทร์ และวันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะมาดูมาดู เรือกำลังเทียบท่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่เสียอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะเรือฝั่งลาวเพิ่นบ่มีเรือไอ้บ่มีเสื้อชูชีพพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางฝั่งลาวถ้ามีเรือ แต่ละคันถ้ามีเสื้อชูชีพก็จะเป็นการดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อป้องกัน อุบัติเหตุพี่น้องเอ้ยเฮาบ่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อใดอุบัติเหตุ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วผู้สาวผู้บ่าวผู้เฒ่าเด็กน้อย โอ้มือพินก็มาพี่น้อง มือพินก็มานะพี่น้องเอ้ยเด้อ มือพินรถเข็นก็มานะ แต่ละคนเนี่ยก็ต้องตรวจพี่น้องตรวจเพื่อ บ่ให้มีสิ่งบ่ดีเข้าข้ามมานะพี่น้องเนาะตรวจเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าคนขึ้นมาแล้วพี่น้องสงสัยเพิ่นจะข้ามมาซื้อของไปขายนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าของอยู่ในเฮือน่ะ ข้างริมคลองน่ะ เพิ่นจะเอาข้ามไปฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อจะเอาไปขายของอยู่ฝั่งลาวต่อพี่น้องเอ้ยเช่นมาแคนตาลูปน่ะเพิ่นไปขายโลนึงแล้วก็โลสามพันกีบเพิ่นเว้า โอ้เจ้าของซ่องมาพี่น้อง <laughs> เจ้าของซ่องมาพี่น้อง เจ้าของซ่องมือพินรถเข็นก็มานะพี่น้องไอ้เผื่อมือพินรถเข็นก็ได้พี่น้อง อ้าวผู้สาวท่าแขกมาแล้วพี่น้องเป็นไงพี่น้องงามบ่ผู้สาวท่าแขก โอ้คืองามพี่น้องผู้สาวท่าแขกเนาะ ผู้สาวท่าแขก